Hello students เจอกันอีกครั้งนะคะ ภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นะคะ Unit ไฟว์ Daily Activities นะคะ ไปดูกันเลย นักเรียนคะเรามาดูรูปนาฬิกา ชั่วโมงนี้คุณครูจะพานักเรียนเรียนเกี่ยวกับการบอกเวลาที่มีเศษนาทีนะคะอลองมาแต่งนาฬิกากัน นะ สมมุติว่า เออก่อนอื่นนักเรียนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในในช่องของเวลาแต่ละช่องเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นช่องละห้านาทีใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสิบนาทีสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ห้าสิบห้า แล้วก็หกสิบนาที อันนี้คือระยะเวลานะคะอลองมาดูกันถ้าสมมติว่า เข็มนาฬิกานี่จะเป็นเข็มสั้นกับเข็มยาวใช่ไหมเข็มสั้นก็จะเป็นบอกชั่วโมงเนาะเข็ม ยาวก็จะเป็นบอกนาทีนะคะบอกนาทีอันนี้คือเข็มสั้นชี้ที่เลขเจ็ดก็แสดงว่าเป็นเจ็ดนาฬิกา เศษนาทีก็คือนับมาห้าสิบยี่สิบห้า ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบก็เป็น ยี่สิบ เจ็ดจุดสองศูนย์ น นี่เนาะถ้าเวลาเราจะบอกเวลานะคะเราก็จะเป็น it เลขเจ็ดก็จะมาเป็น seven seven เจ็ดใช่ไหมคะ it seven แล้วก็ dash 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 แล้วก็อ่ายี่สิบก็คือ twenty it seven twenty นี่เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวเนาะอ่าต่อไปดูอีกรูปหนึ่งนี่ อันนี้ เอาเวลาเท่าไหร่ดีคะนักเรียน เข็มยาวชี้ที่เลขสอง โอ้ยเข็มนาฬิกาครูก็ ไม่ตรงเนาะเข็มเอ่อ เข็มอะไรดีคะเอาเข็มยาวชี้ที่เลขอะไรดี เอาชี้ที่เลขห้าดีกว่าเนาะชี้ที่เลขห้าอันนี้เลขแปดเนาะแปด จุด ชี้ที่เลขห้าก็จะเป็นยี่สิบห้านาที นะคะยี่สิบห้านาทีอันนี้ก็จะเป็น it เลขแปด eight ก็คือแปด it h e i G H T eight ขีดแดดข้างแล้วก็ยี่สิบ ยี่สิบคือ twenty ใช่ไหม ยี่สิบ twenty แล้วก็ขีดแดดอีกก็เป็นเลขห้าตรงนี้ห้าก็คือ five ดูออกไหมคะนักเรียน จบแล้วนะคะต่อไปอันนี้ นักเรียนลองแต่งดู ถ้าชี้ที่เลข เลขอะไรดีเอาเข็มชั่วโมงชี้ที่เลข อ่าเลขอะไรคะ เอาเลขสอง อ่า เป็น อ่าเข็มยาวชี้ที่เลข เก้า เป็นเท่าไหร่คะเนี่ยเป็น สองจุดเท่าไหร่บ่ายสองบ่ายสองเท่าไหร่คะ อ่าสิบยี่สิบตรงนี้สามสิบสี่สิบสี่สิบห้าจุด สี่ห้า อ่าเวลานี้ก็จะเป็น it is two two dash แล้วก็สี่สิบคืออะไรคะสี่สิบคือ forty forty ห้า ห้าตัวนี้ก็คือ five เนี่ย it is two forty-five นะคะอ่ามันเป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบห้านาที อ่าต่อไปตรงนี้เอาเอาเลขอะไรดี เอาเลข อะไรคะ อืม เอาเลขสี่ เข็ม ยาวชี้ที่เลขสิบเอ็ด เนาะก็เป็นสี่จุดห้าห้า สี่โมงห้าสิบห้านาที it's four ก็จะเป็น it four it four dash แล้วก็อ่าห้าสิบก็คืออะไรคะ fifty ใช่ไหม fifty fifty five นี่ ง่ายไหม it it is four fifty five เห็นไหมคะไม่ยากเลยต่อไป มาดู grammar กันนะคะ grammar ก็คือไวยากรณ์นั่นเองนะคะนักเรียน มาดูรูปประโยคคำถามคำตอบเกี่ยวกับเวลากันนะคะ รูปประโยคคำถามนะคะประโยคแรก What time is it? What time is it? กี่โมงแล้วเราเรียนมาแล้วใช่ไหม คำตอบดูรูปประโยคคำตอบกันนะคะ ก็จะเป็นบอกเวลา it บอกเวลา is ตามด้วยเวลาเวลากี่โมงตามเข็มนาฬิกาเลยนะคะอันนี้คือโครงสร้างการถามเวลา นะดูตัวอย่างกันนะคะดูตัวอย่าง อันนี้คือ it's six thirty ก็คือขณะนี้เวลา หกจุดสามศูนย์ น นะคะ ถ้าต้องการบอกว่าเวลานั้นเป็นเวลาสำหรับทำอะไรนะคะ เราก็เอากิจกรรมหรือสิ่งที่เราทำนั้นเติมเข้าไปตามโครงสร้างนี้นะคะ ก็คือ it's time for ใช้ for แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่กระทำมันเป็นเวลาอย่างเช่นเนี่ยเนี่ย it's six thirty หกโมงสามสิบนาที เราตื่นนอนใช่ไหมก็จะเป็น it's time for get up มันเป็นเวลาที่ตื่นนอนนะคะ ตื่นนอนตัวอย่างอ่ะ ดูตัวอย่างนะคะเนี่ยหกโมงครึ่งนะคะ มันเป็นเวลา it's time for breakfast มันเป็นเวลาสำหรับอาหารเช้านะคะเนี่ยหกนาฬิกาเนี่ย it's six thirty หกโมงครึ่ง it's time for breakfast เห็นไหมคะนักเรียนมาดูรูปโครงสร้างการนะคะ การถามเวลา what time is it? It's six o'clock นี่เห็นไหม หรือจะเป็น it's six thirty อันนี้คือ อันนี้คือการบอกเวลาที่ไม่มีเศษนาที อันนี้คือการบอกเวลาที่มีเศษนาที อันนี้คือหกนาฬิกาเฉยๆอันนี้หก หก หกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะเวลาตอบนะนี่เห็นเวลาตอบไหม It's time for นี่เวลาเท่านี้แหละ It's six o'clock. It's time for breakfast อ่าถ้าเป็นเวลาเที่ยง it it twelve ใช่ไหมคะ สิบสองนาฬิกาก็คือเที่ยงวัน ก็จะเป็น it's time for lunch ถ้าตอนเย็นสักประมาณห้าโมงเนาะนะคะห้าโมงก็จะเป็น it's time for dinner. It's time for a bath อาบน้ำ It's time for school ไปโรงเรียน It's time for bed ไปนอนนะคะอาลองมาดูนะคะการออกเสียงภาษา อังกฤษกันดีกว่า
First try.
Number one. Listen and say.
I'm hungry. Dad, what time is it?
It's six thirty.
It's time for dinner.
อีกครั้งหนึ่งนะคะเออ ตรงนี้นี่เนาะนี่นี่นี่ตรงนี้นี่จะเป็นการอ่านออกเสียงนี่เห็นไหมคะ I'm hungry, Dad. What time is it? เขาถามว่าฉันหิวแล้ว Dad มันเป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ พ่อก็บอกว่า It's six thirty เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วแหละ It's time for dinner นะคะ ต่อไปค่ะ เวลาออกเสียงฟัง
Oh, it's six forty-five. I'm sorry, I'm late.
นักเรียนมาดูนาฬิกานะ มันบอกว่าเจ็ดนาฬิกาเท่าไหร่กี่นาทีคะห้าอ่าสี่สิบห้านาทีใช่ไหม เด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือลูกสาวของบ้านนี้แหละนะคะว่า Oh, it's six forty-five มันเป็นเวลาเท่าไหร่คะหกโมงสี่สิบห้านาทีแล้ว I'm sorry ฉันเสียใจ I'm late นะคะ Ask and answer นะคะฝึกถามแล้วก็ตอบคำถามกันอ่าคนนี้ถาม What time is it ใช่ไหม เราก็มาดูนาฬิกาตรงนี้ค่ะนักเรียน เข็มสั้นชี้ที่เลขหกใช่ไหม เข็มยาวชี้ที่เลขสาม แสดงว่า หกจุดหนึ่งห้า ใช่ไหมคะหกโมงสิบห้านาที มันเป็นเวลาอะไรคะนี่อาหารอะไร เป็นเวลาอาหารเช้าใช่ไหมอ่าบอกเวลาก่อนชี้ที่เลขหกก็ is six เลขนาทีสิบห้านาทีก็คือ fifteen it's six fifteen นะคะ It's time for breakfast เห็นไหม